โอ้โห
โคตรจ้าบอะ
แหมงโคตรสุดอะครับ
เออ คือต่างกันนะครับน้องๆเนี่ย
ต่างไหม
ดูดิ
โอ้โห อย่างกับพ่อกับลูกนะครับ น้อง
อันนี้คือฝั่งไม้นี่ดูฝั่งเก่ามึงเลยเออเหมือนไฟเทคอะยังกับไฟเทคอะ เคนากิระหอยอะ สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับผมมีข่าวร้ายครับน้องๆพี่วิวไปซิ่งมาครับน้องๆแล้วปรากฏว่าไฟหน้าของพี่นั้น ได้ขาดไปครับผม
ๆอ้าว
เรียบร้อยครับเกม
ทำยังไงถึงขาดครับผมพี่วิว
ก็คือรถพี่มันแรงอะครับพี่ปอเข้าใจปะ
บิดหมดปอก
หอกหมดไปเฮ้ยอันนั้นมันสายชิวแล้วจานคือคือพี่ไป test รถมาครับน้องๆ แล้วไฟหรี่มันขาดครับ แล้วบังเอิญเผอิญครับผมไปเจอของดีเข้าให้ฮะ ราคาโคตรถูกเลยครับ ผมก็เลยจัดมาเลยครับผมเปลี่ยนไฟหรี่ใหม่ครับวันนี้ยังไม่พอครับไฟหน้ามันไม่สว่างครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโม้อีกนี่นี่เลยครับ อันนี้แกะมาแล้ว LED Power Light นี่จัดมาเลยข้างในก็จะมีนี่ คืออ่าไฟหน้าของรถเวฟร้อยเสียบเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าหลอดไฟธรรมดาใช่ไหมนี่โอ้โหพรีเมียมจัดอะครับน้องๆดูดิครับ อันนี้เป็นหลอดไฟหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะมีพัดลมในตัวนะฮะระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับอุปกรณ์นะฮะเนี่ยใส่ได้เลยนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์ไม้ครบเลยนะฮะโคตรจ้าบนี่อันนี้อีกตัวหนึ่งผมว่าอีกตัวหนึ่งบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ปกติว่าไฟหรี่เนี่ยมันก็จะเป็นแค่ไฟหรี่ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกหรี่เลี้ยวครับทุกคน
งงรีเลี้ยวเป็นไงครับพี่วิว
นี่ครับหรี่เลี้ยวหรี่เลี้ยวไฟหรี่ของเรานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะฮะนี่อ่ะอย่างที่บอกนะครับ มันคือหรี่เลี้ยวก็คือ ไฟหรี่แบบมีไฟเลี้ยวในตัวทุกคนเห็นนี่ไหมเห็นสีขาวกับสีส้มไหมสีขาวนี่คือไฟหรี่ครับ ส่วนสีส้มนี่คือไฟเลี้ยวครับ
อยู่ในหลอดเดียวกัน
yes sir
โอ้
ปกติปกติมันจะเป็นไฟหรี่แบบนี้เห็นไหมปอไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันแยกกัน มันแยกกันใช่ไหม
ใช่มันแยกกัน จบทุกปัญหาครับน้องๆอยู่ในหลอดเดียวกันครับผม
โอ้โห
สุดยอดเดี๋ยวดิอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
เกินไปเกินไป
ที่เขาบอกมานะฮะ
เฮ้ย
คือถ้าเกิดจะเปลี่ยนตัวเนี้ยต้องมีตัวนี้ด้วยครับ
item พิเศษ
รีเลย์ครับผม
ปลั๊กสามตาเหรอพี่วิว
มันคือทุยมันคือกล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับสำหรับใครที่ไม่มีซื้อเพิ่มได้นะครับ ผมนี่เขาก็จะมีมาให้นี่อันนี้คือของคู่กันกล่องรีเลย์ตัวนี้นะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะฮะสำหรับใครที่ใส่กล่องรีเลย์ตัวนี้อยู่แล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ นี่นะครับ เพิ่มเติมหน่อยนะครับ ไฟหน้านะครับ ของเดิมมันแบบมันมันมันไม่แทงตาครับน้องๆดูดิพี่ก็จัดแบบไฟ LED มาเลยนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 ดวงครับน้องๆโอ้ยเปิดทีนี้ทิ่มแทงทะลุถึงหัวใจเลยครับผม
มันสว่างกว่ากันเยอะไหมพี่วิว อ้าวแล้วเรื่องความร้อนล่ะพี่วิวทำไงตัวเนี้ย
นี่เรื่องความร้อนไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับ มันมีพัดลมในตัวฮะระบายความร้อน ส่วนนี้จะเป็นกล่องควบคุมเหมือนแบบว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดมันร้อนเกินไปนะ มันอาจจะตัดมีระบบตัดไฟอะไรทำนองนี้
อ๋อ
เออ เนี่ย
เอ้ย ดูมาตรฐานว่ะ
มาตรฐานนะฮะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ใครสนใจแนะนำเลยนะครับเพจนี้เลย LED Power Light นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะครับ ราคาถูกมากๆนะฮะ หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันดีกว่านะครับผมว่ามันทำยังไงมันทำยากไหมนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ช่างมือหนึ่งแล้วนะครับผม
อ้าวทำไมครับ
อีกมือหนึ่งไปไหนครับพี่ปอ มือหนึ่งขาด
ไม่ตลกครับพี่วิว
ให้พี่ฟี่รื้อดีกว่านะฮะเราดูพี่ฟี่พี่ฟี่รื้อเลยนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ร้อยร้อยถอน็อตอยู่แล้วเนี่ยโอ้จาน
เบาให้เบา
โอ้โห มัน
อืม
มันใส่ยากไหมครับพี่ฟี่
ไม่ยากครับ
สามารถใส่เองได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ครับ
เดี๋ยวได้
แต่ว่า แต่ว่าไม่ทำ
ไม่ทำใช่
อืมแต่ว่าให้ช่างทำ
ให้ยังทำคือพวกมึงดูคลิปนี้แบบไม่รีนะ พวกมึงก็ทำเองได้โคตรจ้าบอะ
โอ้โห แหมงโคตรสุดอะครับ
เออ คือแบบว่าถอดมาปุ๊บแล้วก็เสียบเลยอะครับน้องๆเนี่ย
อ่ะพี่วิวโชว์ดิ โชว์น้องๆไปดิ
ปุ๊บอันนี้ของเดิมมันนะ
ดึงออกได้เหรอ
ใช่ อันเนี้ยใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วทีเนี้ยมันขาดแต่ว่ามันจะไม่ขาดหมดนะมันโอ้ยยังกับเหมือนไฟเทคอะตอนกลางคืนอะแมบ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 อะ
อ๋อมันจะกระพริบใช่ไหม
เออ
อ้าว แล้วไอ้หลอดหลอดเดิมมันใช้ได้แป๊บเดียวเหรอพี่วิว
ครับผมแล้วก็ราคามันถูกอะครับน้องๆก็ตามราคานะฮะ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็หลักร้อย
อืม ก็มาตรฐานครับ
มาตรฐาน
ดูดูจากขนาดก็พี่วิวเอาขนาดเดิมมาเทียบดิ
ใช่ คือต่างกันนะครับน้องๆเนี่ย
ต่างไหม
ดูดิ
โอ้โห อย่างกับพ่อกับลูกนะครับ น้อง
เพิ่มเติมหน่อยนะครับน้องๆ อันนี้นะฮะ มันจะมีขั้วมาให้นะครับ สามารถใส่ได้หลายรุ่นนะฮะ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะฮะนี่อย่างของผมมันเป็นเวฟร้อยสิบมันก็จะมีขั้วของมันมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดรุ่นแบบว่าเนี่ยล็อกสามขาล็อกสองขาก็จะแตกต่างกันไป
ๆอืม
เขาก็จะให้มาแบบครบชุดเลยนะครับ
วิธีการใส่นะครับ น้องๆก็นี่ดูไฟเลี้ยวอ่ะ มันจะเป็นสีส้ม หลอดนี้ก็คือ เป็นหลอดไฟเลี้ยว อ่า นี่เราก็เสียบไฟเลี้ยวได้เลย นี่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะสายนี้นะครับ เขียวกับฟ้าอยู่คู่กันอ่าอันนี้จะเป็นสายไฟหรี่ ไฟหรี่แล้วก็ไหนล่ะ ไฟหรี่ ไฟหรี่ก็ตัวนี้ อันไหน สีเหลืองเนี่ยคือไฟครับ นี่ไฟ
อันนี้คือขั้วบวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่ไฟแล้วก็นี่มาคอมปั๊บกดแล้วหาครีมมากด มันอาจจะแข็งนิดนึงครับ กดลงไปเลย อืม เข้าไปแล้ว
อืม
อืม
แปะแปะเบาๆ
แล้วก็
เสร็จปั๊บ
หางปลามาเสียบ หางปลาเสียบได้เลย นี่
ปั๊บ
อ่ะลองเปิดดู
ชัวร์นะ
น่าจะช่วยอยู่แหมไฟหรี่ติดแล้วอ่าแล้วเราปิดไฟเลี้ยวก่อน
อ่า
เฮ้ย
นี่ไฟหรี่
นี่ไง
โอ้ เป็นทั้งไฟหรี่ทั้งไฟเลี้ยวด้วย
ใช่ครับ
เจ็ด
เย้โคตรจ้าบว่ะเราเปิดเปิดไฟเลี้ยวปึ๊บ
ไฟเลี้ยวนี่
อ่า ไฟหรี่ก็จะดับไป
ใช่ครับ
อ๋อ เวลาปิดไฟเลี้ยวปึ๊บปึ๊บ
อืม อืม
ไฟหรี่ก็จะติด
อืม
เออว่ะ
เห็นไหม มันเป็นหน่วงๆครับ
เอ้าถอดเสื้อทำไมครับ
กูร้อน
ร้อน
ที่ที่ที่ต้องมีตัวนี้นะครับทุกคน กล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวครับ เพราะว่าตอนมันกระพริบมันหน่วงมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันช้ามากเลยครับ
ถ้าถ้าใส่ไปอีกหลอดหนึ่งน่าจะไม่ไม่กระพริบเร็วขนาดนี้แล้วครับใช่ครับ
อ่าไม่กระพริบใช่ไหมตอนนี้เราใส่แค่ข้างเดียวอยู่มันมันยังยากระพริบอยู่
ใช่ครับ ใช่
อืม
เออ เดี๋ยวลองดูติดสองข้าง แล้วมันจะกระพริบไหมนะฮะไป
Two thousand years later.
เรามาต่อจากเมื่อกี้กันนะครับ อ่า ตอนนี้เราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งฝั่งนะฮะ ฝั่งขวาเสียบรีเลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปรับแบบกระพริบเร็วนะครับ รีเลย์นี่ไม่ต้องตัดแปลงอะไรเลยนะครับ เพียงแค่ถอดตัวเก่าออกแล้วก็เสียบตัวรีเลย์ใหม่แทนได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ อันนี้คือฝั่งใหม่ นี่ดูฝั่งเก่าตรงเลย เออเหมือนไฟเทคอะยังกับไฟเทคอะ
อ๋อฝั่งเก่านี่ไม่รอดนะพี่บิวนะ
เออ แล้วมึงดูนี่โคตรสว่างจาน
อ้าวพี่บิวแล้ว อย่างนี้เขาเขามีประกันให้ด้วยไหมนี่
เฮ้ยมีมี
เอามีเหรอ
เฮ้ย ราคาหลักร้อยแถมมีประกันให้ด้วยครับ ถึง 7 วันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเกิดขาดสามารถเคลมได้เลยนะครับผมอืมสินค้ามีปัญหาเคลมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดไฟเลี้ยวกันดีกว่านะครับหนึ่งสองนี่
เย้โคตรสว่างว่ะ
อันนี้ อันนี้กูปรับแบบว่า เกือบสุดนะ เกือบกระพริบเร็วสุดนะ
อ่า
พอพอดับนะปั๊บ
แล้วไฟหน้าล่ะพี่บิว
โป๊ะ นี่ เออไฟหน้าไฟหน้าเราต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูไฟหน้าด้วยนะฮะเนี่ยเราต่อเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยเป็นไงเนี่ย
ต่อตามสีเลยเหรอพี่บิว
ใช่ต่อตามสี เอ้ยลืมบอกพี่ครับ แล้วตัดต่อสายไฟเงี้ย ประกันขาดไหม อันดับแรกเลยครับ หลอดไฟหน้าตัวนี้มีประกัน 6 เดือนครับ ตัดต่อสายไฟใช่
หกเดือนเลยเหรอพี่บิว
6 เดือนเลยครับผม ตัดต่อสายไฟประกันขาดไหมครับพี่ไม่ขาดครับผม เออ
หกเดือนเลยนะ
ใช่หกเดือนเลย
เอาดิ
มึงมึงใช้ยันลูกบวชอะยังไม่เปิดยังไม่เปิดยัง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 
โอ้โหยังยัง อื้อหือ
เรียมม่องอ่ะอาจารย์เนี่ยเวลาเราขี่คือถ้ามึงขี่กลางคืนมึงเห็นผีมึงก็เห็นเป็นผีอ่ะเออ
เออ
โหดจัด เป็นไงล่ะครับผมกับอะไหล่แต่งงบหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ น้องๆ ถ้าเกิดใครสนใจให้พิมพ์เข้าไปในเพจ Facebook นะฮะ LED Power Light เขาแถมสติกเกอร์ด้วยนะครับ เปิดโคตรจ้าบเลยครับน้องๆโอ้โหนี่นะฮะเพจเขานะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมลิงก์เพจ Facebook นะครับ ส่วนไฟหน้าอย่างที่บอกมีประกัน 6 เดือน ตัดต่อสายไฟได้นะครับเปิดก็ฝากไว้ด้วย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอย่าดูหัวนมกูนะฮะอ่า ฝากกดไลค์เพจ Facebook โคตรเอา Racing ด้วยนะครับ เปิดน้ำยาโคตรเอาเงาดุดเคลือบแก้วราคาหลักสิบเท่านั้นฝากไว้ด้วย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ